ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาเจอกับครูแนทอีกแล้วนะคะอันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้ว EP ที่ 5 นี้จะเป็นเกี่ยวกับ Summary Completion นะคะ Summary ก็คือการสรุปบทความจากเนื้อเรื่องและคำศัพท์ที่เราได้เรียนไป รวมไปถึงไวยากรณ์ที่เราได้เรียนกันด้วยนะคะลองมาทบทวนกันว่าสิ่งที่เราได้เรียนไปมีอะไรบ้าง EP แรกเลยก็คือ definition เป็นคำศัพท์ต่างๆที่ได้จากบทเรียน รู้ทั้งความหมายภาษาอังกฤษ รู้ทั้งความหมายภาษาไทย ส่วน EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 จะเป็นเกี่ยวกับ reading passage เป็นการอ่านเรื่องและตอบคำถาม รู้จัก main idea รู้จัก inference รู้จัก reference ต่างๆ ซึ่งใน EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 นั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการสรุปใจความสำคัญของเรื่องแหล่งที่มาและข้อมูลต่างๆ ที่มีการสนับสนุนจากคำศัพท์ที่เราได้เรียนไป และแปลออกมาเป็นเนื้อเรื่อง ในภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น และ EP ที่ 4 นั้นเป็นเกี่ยวกับหลักไวยากรณ์ที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้ก็คือหลักไวยากรณ์เกี่ยวกับ relative clause ก็คือการใช้ which นั่นเอง การใช้ relative with which ในการเชื่อมประโยค หรือเชื่อมเนื้อหาที่มีความสอดคล้องกันให้รวมเป็นประโยคเดียว และในวันนี้ EP ที่ 5 ครูได้เกริ่นไปใน EP ก่อนๆแล้วว่าเราจะมีงานให้ทำชิ้นงาน 1 ชิ้นงานอันนี้ก็คือการใช้การสรุปความเนื้อเรื่อง และโครงสร้างของ relative with which มาใช้ในชิ้นงานชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างานที่ครูสั่งจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน และมีวิธีการอย่างไรโอเคค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เราจะทำกันจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนที่จะให้ทำเรามาดูขั้นตอนที่ 1 เนื้อหามาจากแผนผังใน exercise B page 14 ในหน้า 14 นั่นเอง ซึ่งจะเป็นไดอะแกรมที่เราได้สรุปเนื้อเรื่องมา เป็นไดอะแกรมที่มีรูปหนู รูป Blossom Bat หรือ Pinocchio Frog นั่นเอง เมื่อเราได้ step แรกแล้วมาดู step ที่ 2 ให้นำเนื้อหาของสัตว์แต่ละประเภทที่เราได้มาเขียน ตามหลักโครงสร้าง relative with which relative with which ฉะนั้นประโยคที่เราได้เนื้อหาที่เราได้จาก exercise B ให้เอาประโยคที่มีความสอดคล้องกันของแต่ละหัวข้อของแต่ละสัตว์นั้นๆ มาเขียนเป็นประโยคโดยใช้ which ในการเชื่อม ซึ่งโครงสร้างของ relative with which เนี่ยมาจาก exercise B เหมือนกันแต่อยู่ในหน้าที่ 15 เป็นหลัก grammar สังเกตที่ครูวงเล็บไว้ 3 ประโยคนั้นก็คือ จากแผนผังในหน้า 14 นั้น จะมีสัตว์ทั้งหมด 3 ชนิด จะมีเนื้อหาของสัตว์ทั้งหมด 3 ชนิด มี Tree Mouse Pinocchio และ Blossom Bat ทั้งประโยคของสัตว์ทั้ง 3 ประโยคเนี่ย 3 ประเภทเนี่ย เอาเนื้อหาที่สอดคล้องกับแต่ละตัวมาเขียนเชื่อมประโยคให้ถูกต้อง ฉะนั้นมันจะมีแค่ 3 ประโยคเท่านั้นที่เราจะต้องเขียน เพราะว่าในหน้า 14 มีสัตว์แค่ 3 ประเภท เมื่อเราได้ไดอะแกรมจากหน้า 14 แล้วได้เนื้อหาแล้ว เราเขียนประโยคแล้วอีก 3 ประโยคตามโครงสร้างในหน้า 15 เสร็จปุ๊บ ให้เราออกแบบไดอะแกรมตัวเอง และเขียนประโยคทั้ง 3 ประโยคให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการทำโดยคอมพิวเตอร์ออกแบบโดยการเองหรืออะไรก็ได้ขอให้มีชิ้นงานออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวอย่างเป็นอย่างไรมาดูตัวอย่างกันค่ะ Example Summary Completion Diagram and Relative Clause อันนี้นะคะ อันนี้จะมาจากหน้าที่ 14 จะเป็น diagram ที่พวกเราได้ทำแบบฝึกหัดกันมาเราสามารถออกแบบได้ตามนี้เลย หรือจะออกแบบเป็นอย่างอื่นอีกก็ได้ แต่เนื้อหาจะต้องครบถ้วนตาม exercise นี้แบบนี้เลย เนื้อหาต้องเป็นตามนี้ดูในรูปที่เป็น mouse เนื้อหาก็จะมี tree mouse usually in the trees Christopher Helgen found it เราได้เนื้อหามาแล้วอยู่ประมาณ 3 ประโยค 3 คำนั่นเอง ให้เราเอาเนี่ยแหละทั้ง 3 อันเนี้ยที่เราได้มาเขียนรวมเป็น 1 ประโยคที่เชื่อมด้วย which เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละสัตว์แต่ละประเภทได้ประโยค ความว่าอย่างไร เราสามารถเรียงประโยคแบบไหนก็ได้ โดยอย่าลืมใช้ให้ถูกต้องตามหลักนั่นเอง ตัวที่ 2 เป็น Pinocchio Frog ตัวที่ 3 เป็น Blossom Bat อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูนะคะ อันแรกเป็น Christopher Helgen found tree mouse which is usually in the trees. Christopher Helgen found it it ในที่นี้คือ tree mouse และเราใช้ comma which และตามด้วยประโยคที่เหลือคือ is usually in trees ตัวที่สอง The second species was the blossom bat ตัวนี้เป็นค้างคาว blossom bat which had a long tongue long tongue อยู่นี่ and like hummingbird คือง่ายๆนะคะ ก็คือเอาประโยคที่เขาให้มาจากคำที่เขาให้มาที่เกี่ยวกับสัตว์ประเภทนั้นๆ มาต่อให้เป็นประโยคตามหลัก relative clause with which ให้ถูกต้องนั่นเองมาดูตัวอย่างที่ 3 The third species was Pinocchio frog, which had long nose and was found only one during trip. The third ก็คือตัวที่ 3 was Pinocchio ก็คือ Pinocchio frog ตัวนี้ which ก็คือขยาย Pinocchio has a long nose ก็คือเอาประโยคนี้มา and was found only one during trip นั่นเอง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างการทำชิ้นงานนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเนื้อหาจากหน้า 14 เนี่ย นักเรียนสามารถวาดแบบไหนก็ได้ ออกแบบแบบไหนก็ได้ แต่ต้องมีเนื้อหาตามในนี้ให้ครบ และเอาเนื้อหามาเรียงให้เป็นประโยค ไม่ว่าจะขึ้นต้นอะไรด้วยก็ตาม ขึ้นต้นแบบไหนขอให้ถูกหลัก grammar นั่นเองให้ดูวิธีตัวอย่างว่าเป็นอย่างไรอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะวันนี้ก็ใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครมีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับการทำชิ้นงาน นักเรียนสามารถไปฝากคำถามไว้ที่ Classroom ใน Google Classroom ห้องเรียนของตัวเองนะคะ และเดี๋ยวครูจะตอบกลับไปให้และที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะ Adventurous English by ครูนัทผจญภัยความรู้ภาษาอังกฤษไปกับครูนัทและอย่าลืมกดติดตามให้ครูด้วยที่ช่อง YouTube นะคะ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมทำชิ้นงานให้ด้วย กำหนดส่งยังไม่มี แต่น่าจะคาดเดากันได้ว่าน่าจะเป็นในช่วงเปิดเทอมไปแล้ว ยังไงก็อยากให้ไปวางแผนการเรียนการทำงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย